ถ่ายพ่อหน่อยถ่าย
ขนาดขนาด
ก็แม่เนาะ
ขนาดเป็นแค่นี้
ที่อยู่ดิ เออ
วันนี้พ่อเขามีของขวัญให้เด็กๆนะคะทุกคน
เอาหน่อยแต่ละ หมอลำทะเบียนดิ
บอกไม่งับไป
คนเลยนะครับ กลับมาแล้วในบ้าน
พ่อบอกว่า เรียกทุกคนกลับมาอีกรอบนะคะหลังจากประชุมเสร็จไม่รู้ว่าเราเอินมาอย่างกับไม่รู้ ตอนนี้เรา
พันหูแม่ค่ะ
ในก็ละนี่เราเอินมานะคะ
เอาเยเตยเมื่อกี้นอนอยู่มันบอก
ฮะ
เมื่อกี้นอนอยู่มัน
อีหมีมันเฮาสิก็เลยมา มิมีมันเฮาไงแบบส่งเสียงตอนแรกก็ไม่รู้เรื่องอย่างดอกเพราะมิมีมันก็แก๊กก็แก๊กกันเลยมา
อันนี้นะที่ว่าสิบอกน้ำอยู่นี่เรื่องนี้นะพระเจ้ามาเบิดก่อน อัน พระเจ้ามาเบิดก่อนเขาจะบอกสคริปต์นะ สคริปต์อันนั้นจากอัน
ผมว่าผมก็เดี๋ยว บัวบอกแป๊บเดียว
จะดูอะไร
จะถ่ายรูปก็ความเป็นว่าสวย
ไม่สวย
อย่าไปเลียมันลูกมันจะเป็นโรคลำไส้
มีมาหนีแล้วมี
เมื่อกี้แม่นั่งอยู่เกือบโงยโต๊ะตั้งหลายเก้าอี้
ใส่เบิ้งแพ้นะ
ยกคอหลอกแล้ว สะเก็ดคอหลอก
มันเป็นหมื่นๆ
ไปปล่อยมันไปเล่น
มันมีคานไฟ ไม่ตาเป็น
มาเบิดไปลามาเบิดไปลูก
มันเป็นอย่างสั่น ตาเปียกอยู่ตลอด
เอาฟังฟังฟัง
ครับผม
มาเบิดไป
มากันหมดแค่นี้ครับ
พี่เจนดิ
ปล่อยมัน
โอยูบ่ได้
อุ้ยมันมีขยะไหมยังไม่ได้อยากปล่อยอ่ะมันไปคุยขยะ
พี่น้ำ แม่นบ่
อย่าเปล่าเด้อคนไม่ได้เคลียร์ขยะอยู่
บ่ได้อีเด้อพอบ่ให้เด้อ เอาเอาให้เวลาสิบนาทีทักหากันเด้อ มีแต่ศิลปินเพื่อได้สิเมื่อบ้าน หางเครื่องมือของเมื่อนี่บ่จีรี
มีตังอาร์มแล้วก็พี่แบงค์ค่ะ ตังอาร์มพี่แบงค์ค่ะ
เขาจะไปใส่
กลับบ้านค่ะ
โอ้เออเออไปให้ไป คุณกลับบ้าน ซื้อของท่านเดียวไปบุญ ไป คุณเดียว คุณเดียวแล้วคุณนอนไปซื้อของท่านเดียวไปบูเปล่า
มาแล้วค่ะ
ก็ไม่เห็นอีดิ
โอ้ยขอโทษเนาะ อันประชุมแล้วมาแล้วไปเลยนะ บอกกับแม่แหละปะ แม่ก็บอกว่าจังไง
ผมก็คิดอยู่
เอาดอกคือบอดว่าเรื่องเงิน
ผมก็คิดอยู่
ไม่ไปไหน
ผมก็คิดอยู่พอ ผมก็คิดอยู่ พอพอมีบ่
มาลูกมา โอ้ยกูเกี่ยวเกี่ยวยังสามสิบเมื่อบาท
อืม
แก้วบ่เอาหรอกแก้ว
มีแต่ทวีตเข้าไปดูนะ
เอา ถัดมาจังได วังจีน ประชุมรอบวังจีนก็บ่เห็นมา ฟ้าเราไม่สายฟ้าเลย ก็เคยได้ฝ่ามา นี่นี่พี่น้องนี่เพื่อนนี่หนาเงินใจเงินนี่เรารอดธรรมดานี่เงินเขาสักติดคุกมันจะไปนี่ เงินเขาสักติดคุก
โอ้ข้อเขียด ข้อเขียดอีกแล้วแม็กมาซ่าตะเขืออยู่ข้อเขียดอยู่ค่ะ อันมาหมดนะคะทางทีมอาจารย์นักดนตรีแล้วก็ ก็คือมารอวันนี้พ่อบอกมีของขวัญให้บอสนะคะ ดูสายตาเรา แล้วก็ทำกับโคกับข้าวกันตรงนี้นะคะ
โอ้ยอย่ามา กูนึกว่าไม่ลากเก้าอี้
<laughs>
เอ้า รุ่นนี้กางเกงยีนค่ะ แต่สิขาด
เอาเลยนะพี่เอกเนาะ เอาพี่เอก
จากเบิ่งก่อน
อาร์มอาร์มอาร์ม
เอออยากเฮ็ดอยู่เด้แต่ว่ามัน
อาร์มอาร์มอาร์มครับประชุมเด้อ
จำบ่เปียก
ประชุม มานี่ก็คือเฮา แสดงเมื่อคืนนี่ล่ะ ลงไรก็ได้
เล่น ลืมลืมมีแฟนเนาะ
มา บอกอันมันมีขยะแหมพี่พี่ยามันไปกินอ่ะ จับคู่กันนะคะ
เออเจ้านายมันกระเบิด ตัวมันสูงเนาะมึงเนี่ยเนาะเขาเนาะมาทั้งพี่
<laughs> แม่บอกรัดคิ้วเด็กน้อยว่าจากไหน นะคะวันนี้คุณพ่อแจก รางวัลนะคะ
กูได้มาเราสองจำได้พี่ พี่ว่าจำได้เลย ทั้งพี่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 ครับ
เอ โอ้มีการไหว้แบบประสานมือด้วย นี่ไหว้อย่างสวย ถอดใส่บัวอย่างงาม เอ ดีใจกับน้องๆนะคะ ทุกคนก็ได้ ไอ้เจ้าคือได้ของหวานค่ะแก
ของหวานจะมือไหว
<laughs> เราก็ได้ของหวานค่ะแก
กินไปห้านังคำกับเมียนเยี่ยมของดอกดาวเรือง
บรรยากาศนะคะ กับพี่ เว้ย เอาเขาคือว่ามีครูบัดดิ โดเขาคือว่ามีครู
เนี่ยเราสิเอามาเป็นเบิดมันยัง มามาหลักทางบ่
นั่นเอา
อ้าวมันไม่มี
<laughs>
บักหมูบักแง่ก่อน บักหมูน้อย
เต้เขาอย่าง
ไอ้บุดีเอาไป
เจ้าก็ไป
เออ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 
มานี่แตงโมแตงโมแตงโมใบเตยใบเตย
น้องใบเตยไงน้องใบเตยใบเตยครูใบเตย ครูใบเตย
หาคู่กับพี่หลอกแรกนะลูก เอาพ่อคุณก็ได้ โอเล่โอเล่มีคู่ไหมอยู่นั้นน่ะ มามาคู่กับใบเตยเนี่ย
อ้าวเขาว่าเขารับเงินทวนถุงสิมาเอาน้ำเขาตัว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว รอบนี้ของพ่อรอบต่อไปของหัวหน้ามาร์ค
เย้
หัวหน้าจังไหนหัวหน้าจังไหนหัวหน้าจังไหน หัวหน้าก็ไม่ได้ถือเงินสิ
เออนะมัน เออหน้าแม่หน้าแม่
โอ้ของครับของครับ
โอเล่โอเล่กับใบเตยไงลูก ได้ คนละการได้ไหม คนละการได้ไหมคะนี่ มาไหมลูกสาวมาคู่กันนี้เลยมา ไม่ก็เขาเอา